สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ป้าดอกไม้ก็พาทุกคนออกมาทุ่งนาเนาะค่ะ ออกมาเบิ่งกันว่าน้องๆหลานๆเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะจ้า ทุ่งนาของพวกเราค่ะ ทุกคนมีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ จ้า
น้ำเพชรน้ำเพชรซื้อไก่ไหม ซื้อไก่ไหมงามหลายบ่
หลานน้อยน้ำเพชรก็เริ่มโตแล้วค่ะ น้ำเพชรหวัดดีจ้า เอฟ ซี หน่อยไอ้น้ำเพชรอยากบอก เอฟ ซี บ้างในก่อนน้ำเพชรเลี้ยงไก่น้ำเพชรเฮ็ดหยัง
เรียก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 ไก่เดี๋ยว
เอาเลี้ยวเบิ่งหน้า เอฟ ซี ในแม่ยามเบาน่ะเลี้ยงไก่หยังก่อ
เรียกเรียกไก่
กับเลี้ยงหยัง
เรียกเรียกไก่หน่อย
โอ้ยหลาหลายบ่ไก่น้ำเพชรน่ะ
หลาย
ป้าดน้ำเพชรเลี้ยงกับแม่ไผ่บ่ใส่
มีมี มีมีมีคนมีคนมาไก่น้ำเพชร
โอ้โหน้ำเพชรบอกว่ามีคนมาขโมยไก่น้ำเพชรด้วย ไม่นิสัยไม่ดีเลย
มันมามาลักไก่น้ำเพชรเบิด
บ่ละ
มีมีปลาตัวเดียว
ตำรวจจับเนาะ
ตำรวจจับของน้ำเพชร
ลาวทุ่งนา
คอกวัวค่ะทุกคน
ไปเอาทางมาให้แม่นะไป
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปกินหญ้าข้างนอกเลยค่ะ ยังไม่ได้ออกไปกินหญ้าพี่น้องงัวก็ยังอยู่ในคอกอยู่เนาะ มื้อนี้ออกมาหน้าสายๆจ้า มีวัวหกตัว คอกวัว คอกงัวก็ยังบ่ได้เฮ็ดความสะอาดดอกจ้า เพราะว่าน้องๆก็ยังยากอยู่เนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน สบายสบายค่ะทุกคนนี่แหละทงหน้า หมู่ป่าดอกไม้เนาะอยู่กับน้องกับหลานจ้า ปุ่นหลานสาวคนใหญ่ ซอยงานแม่ได้แล้ว อันนี้เฮ็ดหยัง
อันนี้น่ะจะผสมอาหารให้ไก่มันก็จะเป็นหญ้าค่ะหญ้าหญ้าเขาก็มาฟักแล้วก็เอา
อื ม หญ้าอิหยังหญ้าหวานบ่
แม่นหญ้าหวานแล้วก็เอาเข้าไปผสมแล้วก็จะเอาลำเขาใส่
อ๋อ วิ วิธีเลี้ยงไก่ของน้องสาวค่ะ ทุกคนแกก็เอา
แม่ป้า
เอาข้าวจมูกข้าวแล้วก็เอารำข้าวแล้วก็มีหญ้าสับให้ละเอียดนะคะ แกก็จะจะเลี้ยงแบบนี้แหละค่ะ ไม่ให้อาหารเสริมนะคะ เพราะว่าเรา เลี้ยง กึ่งออร์แกนิกค่ะทุกคน ผสมน้ำเอียไทยได้บ่
ได้
ผสมน้ำนิดนึงค่ะ ผสมน้ำนิดนึงค่ะทุกคน วิธีเลี้ยงไก่ของอำไพ กับน้ำเพชร วิธีเลี้ยงไก่แบบบ้านเฮาน่ะ น้ำเพชรกับแม่ไพเนาะ ผสมหญ้า เอาหญ้าหวานมาสับให้ละเอียด มีข้าว บ้านเฮาเอิ้นข้าวปลาย เขาเอิ้นจมูกข้าวเด้เนาะแม่นบ่ไพ แม่นบ่
แม่นบ่ฮู้ผมบ่รู้คือกันบ่แม่นแน่บ่แม่นน่าจมูกข้าวบ่แม่นเด้ก็เพิ่นก็เอิ้นข้าวปลายนี่แหละ
ข้าวสาร บ่ภาษาไทยเอิ้นหยังพี่น้องข้าวปลายพะนะข้าวเม็ดน้อยๆแม่จ้าที่มันเพิ่นเอามาให้ไก่กินน่ะ ภาษาไทย จักภาษาไทยเอิ้นอิหยังป้าดอกไม้ว่าจมูกข้าวคือสิบ่แม่นดอกเนาะพี่น้อง ผสมรำข้าวจ้า เอารำข้าวผสมเอาน้ำใส่เนาะนี่ วิธีเลี้ยงไก่ของอำไพกับน้ำเพชร แม่ไพกับน้ำเพชร
พี่ป้า
ไอ้มันยังดอกน้ำเพชร
ได้เวลาออกไปกินหญ้าแล้วค่ะ ปล่อยงัวออกคอกเนาะเบิ่งน้องเด้อลูกเบิ่งน้อง เพชรเอ้ย ยังเลี้ยงไม่เยอะค่ะทุกคนมันเป็น lumpy skin ดู งัวเป็น lumpy skin เนาะจ้าอันบางที่มันก็เป็นจั่งซี้นะจ้าพี่น้องอันก็เลยลดภาระน้องสาวก็บ่เอามาเพิ่มดอกจ้า อันชื่อไก่หยังเนี่ยล่ะ
มันเป็นไก่ซี่
ไก่พันธุ์หยัง
ไก่ซี่ไก่ซี่เป็นพวกไก่
<coughs> ไม่รู้ ไม่รู้ไก่พันธุ์อะไรจ้ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น
ไก่ซี่ไฮบริดไฮบริดไก่ซี่เอิ้นไก่ซี่ล่ะ
ไก่ ไก่หยังเกาะ
ไก่ซี่ไก่ขาวเนี่ยเพิ่นเอิ้นไก่ซี่
จ้ะทุกคนนั่นแหละน้องแกก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะหมายถึงว่าให้อาหารแบบธรรมชาติอย่างที่เราเห็นนะคะ ให้อาหารธรรมชาติคือเราเห็นนั่นล่ะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นไก่ตัวผู้เนาะอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้อง บ่มีตัวแม่บ่ล่ะอยู่โซนนี้น่ะ
แยกออกกับตัวแม่ไว้บ่ได้ก็สั่นมัน บ่ไหว
อ๋อค่ะ
มันจะตายเบิด
แกก็เลี้ยงของแกแกชอบค่ะ แล้วก็มีกินไข่เนาะกินไข่ออร์แกนิกเนาะทุกคน กินไข่ปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงกินเองบางทีกันมันเหลือกินเฮาเพิ่นก็ขายแต่ก็บ่ได้อิหยังหลายดอกจ้าเพิ่นมักเพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนไข่ค่ะทุกคน
เขาไม่ขยับอีกแล้ว
เสียดายเนาะเขาเก็บไข่ไปแล้วค่ะมาไม่ทัน เพิ่นเก็บไข่ไปแล้วจ้ะพี่น้องมาบ่ทันเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าป้าดอกไม้จะพาออกมาถ่ายอั่นตอนเพิ่นเก็บไข่เนาะ
อีโออีโออีโอ
มาทางนี้ละ
อันนี้สมการอันนั้นเด็กปั๊มหนีแล้ว
ตรงนี้จะเป็นบ่อบ่อปลานะคะ พ่อทำไว้ให้ก็ หลายปีมาแล้วค่ะ ทุกคนในข้างในก็จะมีพวกปลาธรรมชาติปลาดุกปลาช่อนปลานิลอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ มีปลาดุกปลาช่อนปลานิลพี่น้องสะ พ่อเฮ็ดไว้แต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะตาหมู่ป้าดอกไม้น้อยๆเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นล่ะจ้ะ วิถีชีวิตแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องอยู่สบายสบายค่ะ ต้นไม้จั่งซี้ป้าดอกไม้ก็ปล่อยให้เขาใหญ่จ้ะเป็น ร่มเงาเนาะพี่น้องบ่ตัดหยังดอกจ้ะปล่อยไว้ให้เป็นร่มเงาเนาะ ลมเย็นเย็นลมเย็นเย็น น้ำเพชรเฮ็ดหยังน้ำเพชรหลานป้าดอกไม้
คุณให้อยู่ทุ่งนา
น้ำเพชรมาหยังมาหน้ากับแม่ไผ่มาเฮ็ดหยัง
กับกับบุเฮ็ดน้ำ
เอาหันหน้ามาเบิ่ง เอฟ เอฟ ซี สัมภาษณ์เบิ่งหน้า เอฟ ซี น้ำเพชรมาหน้าเฮ็ดหยังก่อ
น้ำเพชรมานะ มาหาไก่ติ๊กติ๊กกับว่า
โอ้ยน้ำเพชรมามาเลี้ยงงัวกับมาหาไก่โอ้ยน้ำเพชรคือเก่งแท้เอาตบมือให้เจ้าของ โอ้ยเก่งน้ำเพชรบ่ไปโรงเรียนบ่
บ่สิอยู่น้ำพึ่งพี่ปอกับพ่อเฮ็ดกับพ่อ
โอ้ โซนพักปุ๋ยคอกนะคะ ทุกคน ที่พักขี้งัวเนาะพี่น้องตรงนี้เพิ่นก็จะเอามาไว้ค่ะ บางทีก็เอาไว้ใส่ ตามแปลงนาหรือว่าขายบ้างถ้ามีคนมาซื้อนะคะ ส่วนฝั่งโน้น ก็จะเป็นที่พัก ก้อนฟางค่ะ เอามาสต็อกไว้ตรงนี้เนาะน้องสาวกับน้องเขยเขาก็ ทำเอ่อ อัดฟางขายบางทีก็ไปซื้อมาตุนไว้สต็อกไว้ขายอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หม่องสต็อกเฟียงเนาะพี่น้องเนาะป้าดอกไม้ก็เฮ็ดไว้ให้น้องกับหลานเนาะเขาก็ ทำมาหากินไปแบบ บ้านเฮานั่นแหละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ทงไร่ทงนาเนาะก็อยู่ไปจั่งซี้เลี้ยงงัวแหน่เลี้ยงไก่แหน่แล้วก็อันอัดเฟียงขายเนาะพี่น้อง ต้นมะขามก็ใหญ่แล้ว พู้นจ้ะงัวลงไปกลางทงเนาะลงไปกินหญ้าอยู่กลางทงไกลๆพู้นจ้ะ หญ้าก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องหญ้าธรรมชาติเนาะก็ให้เขากินกินห้ำกินเฟืองแล้วก็กินอ่ากินหญ้าธรรมชาติไปเขาได้ย่างออกกำลังกายไปพี่น้อง วิถีชีวิตแบบ บ้านเราเนาะอยู่สบายสบายค่ะ แต่ว่า รายได้อะไรมันก็ไม่เยอะเนาะบ้านเราค่าแรงมันก็ไม่แพงเนาะทำอะไรทำงานทั้งวันทั้งคืนมันก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ อย่างน้องเขยป้าดอกไม้ไปอัดฟางเนี่ยแกก็ทำทำช่วงอัดฟางแต่ว่า ก็รู้กันอยู่ค่ะ บ้านเรามัน ค่าครองชีพแพงค่าแรงต่ำเนาะเขาก็ทำไปค่ะ สู้ไปค่ะทุกคน ประดู่ต้นนี้อายุก็เยอะแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ใหญ่จ้ะแต่ว่าสูง เห็นตั้งแต่ป้าดอกไม้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ ทุกคนจำไม่ได้ว่าอายุเขากี่ปีแล้ว ส่วน ประดู่ต้นนี้ก็โอ้ นานเหมือนกันค่ะ อายุเยอะเหมือนกันแหละยังดินแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นดินผสมหินนะคะ ทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ค่ะ ต้นประดู่ ส่วนต้นยูคาลิปตัสก็ปลูกมาตั้งแต่ พวกเรายังเล็กๆค่ะ ตัดไปหลายรุ่นแล้วค่ะ พ่อแม่ก็พาปลูกเนาะทุกคน
เจ้ามาแล้วอะไรอยู่นี่นะ
น้ำเพชรอธิบาย น้ำเพชรบอกว่ามีไก่หลาย เอาไก่ไผนี่ไก่น้ำเพชรอีกบ่เนี่ยลูก
แม่กันเพชรมานี่
ป้าด
ไปหน่อยไหม
อืม
นี่ความหลายตัว
บอ
ที่ได้ไปเล่นเล่น น้ำเพชรยัง
หลานน้อยป้าดอกไม้
ยังมาเดินเลยป้า
หลานน้อยมากเว้าพี่น้อง
ฟันเพชรน้ำเพชรนั่งน้ำเพชร ยังรอเล่นนะ
ติดป้าให้ได้ล่ะ ตื่นแต่เช้ามาก็เอิ้นหาจ้ะ
ยังรอเล่น
โอ้ ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ลมพัดเย็นเย็น
เสียงเอเอเอ
<laughs> น้ำเพชร
เอที่เดียว
น้ำเพชร เว้าเก่งเก่งจ้ะ
จับอียา อันนี้ไอ้เกียว
น้ำเพชรร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังแหน่เร็ว ร้องเพลงแอปเปิลก็ได้แล้วแม่ป้ามัก
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลสบอสบอสบอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลตะบะลาอะไรจุจุจุ
ป๊าด หลานน้อย หลานน้อยร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะ เขาก็เพิ่งไปโรงเรียนเข้าศูนย์เด็กเล็กจ้ะ ทุกคนยังบ่ได้อิหยังหลายดอก ถ้าบ่สบายก็หยุดจ้ะ เป็นหวัดบ่อย ให้ชมบรรยากาศทุ่งนาเนาะพี่น้อง ลมพัดต้นไม้ก็ได้ ได้บรรยากาศเด้อละจ้ะ มาไร่มานาอ่านอากาศสดชื่นค่ะ ทุกคนบ่มีมลพิษอิหยังจ้ะ ธรรมชาติอีหลี ค่ะ ทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็พาออกมาชมทุ่งนาก็ เหมือนทุกปีเลยค่ะ น้องสาวกับหลานเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็น
สี่
เล็กๆน้อยๆไปเนาะหน้า อ่า หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็คือเก่าจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ด เอ่อ ก็อยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้ไปไสเนาะ น้องสาวป้าดอกไม้เขาก็ ไปเฮ็ดงานไกลๆบ่ได้ดอกจ้ะ
ป้า
เพิ่นพิการเนาะ เพิ่นขาเพิ่นพิการข้างหนึ่งก็อยู่นำไร่นำนานำบ้านเลี้ยงลูก แล้วก็ อ่า ทำงานบ้านนั่นเฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังให้ลูกให้สามีกินน่ะจ้ะ แล้วเขาก็ออกมาเลี้ยงงัว งัวก็บ่ได้ย่างเลี้ยงดอกจ้ะ ทุกคนปล่อยให้เขาไปกินหญ้า
บ้านน้ำเพชรตัวเห็น
เพราะว่านำทุ่งนานี่ป้าดอกไม้ก็ล้อมรั้ว
เอ๊ะ
น้ำเพชรอย่าเฮ็ดลูก
น้ำเพชรอยากค่ายดิ
โอ้ น้ำเพชรอยากเว้านำ โอ้ เพิ่นอยากเว้านำ
น้ำเพชรน้ำเพชรตัวเห็นน่ะ
แม่ป้าอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ว่าลูกมา เอาอย่าเฮ็ดอายเพิ่น โอ้ย บ่ให้เฮ็ด อย่าเฮ็ดแม่ลูก นี่เฮาออกอากาศเด้ น้ำเพชรอย่าเฮ็ดจั่งซั้นแม่อายเพิ่น อย่าอ้าปากเด้อ น้ำเพชรมาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่กับแม่ คันบ่ไปโรงเรียนจั่งซี้เนาะค่ะ น้ำ โอ้ย
รอรอน่ะก็ยังเป็นเด็กเด็ก แม่ไม่ติดด้วยทุน
บรรยากาศอยู่ทุ่งนาดีดีพี่น้องเบิ่งแหน่ลมพัดเย็นเย็นจ้า
ในห้องเรียนใน
ต้นขี้เหล็กเนาะนี่ก็เอาไว้ถ้าปลูกกินเนาะทุกคนใบขี้เหล็กจ้ะ
ห้องเรียน เออ
ไม่ตัดทิ้งค่ะ เอาไว้ทำ เอาไว้แกงกินเนาะพี่น้อง
ไว้ไม่จะเอา
น้ำเพชรระวังเหยียบน้ำแล้วลูก
ว่าไม่ได้ยับนะ
น้ำเพชรอยากเข้ากล้องพี่น้อง อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มา
ซ้ำ
แต่ทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้พาออกมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ ทุกคนว่าน้องสาวกับหลานเขาพากันทำอะไร นิดๆนะคะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยววันหน้าป้าดอกไม้จะพาลงไปกลางทุ่งเลยค่ะ ไปกลางทุ่งพี่น้องมื้อหน้าป้าดอกไม้จะพาไปขุดปูเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
จะได้